เราจะเห็นว่าการทำสมาธินั้นไม่ได้ยากอะไรเลย เป็นของที่ ง่ายๆสบายๆ และก็ปลอดภัย ง่ายเรียบง่ายสบาย ปลอดภัย ไม่มีพิษมีภัยจากการทำสมาธิ เนี่ยเหมือน พระเดชพระคุณหลวงปู่ที่อยู่ในโพรงต้นโพ ท่านก็ยืนยันว่าสมาธินะ่ะ ทำใจให้เกิดสมาธิให้ใจตั้งมั่น มันไม่ได้ ยาก ตามที่เราได้ คิดเอาไว้เนี่ยไม่ยากเหมือนที่คิด มันทำได้กันทุกคนละ ขอให้เข้าใจ หลักวิชา เรียบง่ายสบายปลอดภัย ถ้าเราทำให้มันง่ายมันก็จะง่าย